สวัสดีค่ะ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเปิดงาน มหกรรมการประกวดโคกระบือชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโครงการเทศกาลมันแกวหวาน มหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สอง ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งคลิปนี้เป็นการเปิดงานการประกวดโคพันธุ์ไทยอินดูบราซิล ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในพิธีค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
วัวนี้เราจะเป็นสาย smoking กัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้วัว อี ที ใช่ไหมพีโก้สองล้าน อี ที นะฮะเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้ครับดูครับอ่า โอเคครับท่านประธานมาถึงครับ ท่านโฆษกขององค์การบริหารส่วนตำบลเสียงลำไมต่อเลยครับ ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้ว
อย่าลืมไทยบรบือด้วยค่ะ มีถูกมีหอนให้นโยบายบรบือหลายๆด้วยค่ะท่าน ค่ะค่ะ เอฟ ซี สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญท่านบนเวทีเพื่อรับการกล่าวรายงานครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ บนเวทีในส่วน ของการร่วมในพิธีเปิด การประกวด ควายงามนะครับในเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองนะครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอบรบือนะคะประจำที่โพเดียมเพื่อกล่าวต้อนรับท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ครับ
เรียนพระท่านดรสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะที่เคารพ กระผมนายชฎายุทธชัยราชนายอำเภอบรบือ ในนามตัวแทนของส่วนราชการทุกส่วน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอบรบือทั้ง สองร้อยเก้า หมู่บ้าน สิบห้า ตำบล รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้เกียรติมาเป็นประธานใน มหกรรมประกวดโคกระบือชิงถ้วยพระราชทาน ขององค์การบริหารส่วนตำบลบรบือในวันนี้
ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดเทศกาลมันแกวหวานและมหกรรมปศุสัตว์ครั้งที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบรบืออำเภอบรบือ เพื่อสนับสนุนเสริมสร้างแรงผลักดันและเกิดการพัฒนายกระดับด้านอาชีพของเกษตรกร ทั้งปลูกพืชและเลี้ยงปศุสัตว์
ผมก็ยืนยันว่าอาชีพที่เหมาะที่สุด สำหรับคนอีสาน คนมหาสารคาม คนบรบือ ก็ยังคงเป็นอาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรรมที่ว่านั้นก็คือ เกษตรกรรม ที่เป็นเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่เราก็คือการปศุสัตว์ด้วย เพราะฉะนั้นนี่อาชีพการเลี้ยงโค อยู่ในสายเลือด อยู่ในความชำนาญเป็นทักษะของพี่น้องเรา วันนี้ได้เวลาที่เหมาะสม นะครับขออนุญาตเปิดงานการประกวดโคเนื้อไทยอินโดบราซิล ในเทศกาลมันแก้วหวานและมหกรรมปศุสัตว์อีสานครั้งที่สองณ บัดนี้ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ
กับกราบขอบคุณพระท่านดรสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประธานในพิธีนะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านในพิธีบนเวทีเพื่อที่จะประกอบพิธีมอบโล่นะครับแล้วก็มอบเกียรติบัตรต่อไปนะครับ
หลังจากที่ท่านประธานได้กล่าวเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ให้เกียรติมอบโล่และประกาศนียบัตรให้แก่ผู้สนับสนุนทุกท่านค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นการโชว์พ่อพันธุ์ ฝากกดติดตามช่อง 11 HIGH-LOW Production ของเราด้วยนะคะ